คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรม
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยหรือวัดตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงเป็นนงมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาเล่ามาฝากกันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลา ตีห้าครึ่งถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแล่งเป็นภาษาใต้บ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้พบว่าชาวบรรยากาศที่ดีๆลั่ง คนตกมาวันสองวันแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย กองใจเป็นว่องเอ็นดูคนตัดยางพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ที่พลาดไม่ได้เพราะเราโลกชาวสวนนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางหรือว่าคนตัดยางทั้งหลายเล่ที่ฟังลงเกียรติ ถ้าพอคนตกไม่ว่าป่าใดแต่ต้นยางเปียกก็ถือว่าวันนั้นหมดรายได้ไม่มีรายได้เงินชิดที่ต้นเบิ้ลกันลงทะเบียนไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกองใจไรแต่ว่าก็คือเป็นเหตุปัจจัยว่า เราต้องอยู่ได้ในป่าเกษตรกรรมเกษตรกรเราพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนหาค่ายโต๊ะเสือแป้งนี่เป็นฤดูกาลที่เราพบกันทุกวันชีวิตประจำวันท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ก็ถือว่าลงเกียรติแรงเรื่องไกรนอ ไกรนอนี่ก็ถือว่า <laughs> พ่อแม่พี่น้อง เราก็ฟังเองบางทีก็ว่าเป็นกรอนเป็นนั้นแต่ว่าลงเกียรติตั้งชื่อเรื่องเล่นๆว่าไกรนอ ยามเจ็บกายดูได้ว่า <coughs> ว่าใครรักพ่อแม่พี่น้อง ยามเจ็บกายไม่บายไม่ว่าจะปู่ย่าตายายพ่อแม่ทุกคนเจ็บกายนี่ เราจะเห็นอกเห็นใจคนไหนไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในเรือนในบ้าน โลกคนไหนล้านคนไหนเล่นคนไหนหรือว่าไม่เคยเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าว่าใครรักเราเป็นห่วงเรา ก็เราเห็นแต่ว่าสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ความเป็นคนไทยเราวัฒนธรรม พ่อแม่พี่น้องยามเจ็บกายไม่บายต้องเห็นอกเห็นใจกันให้มากมาย อย่างเห็นอกเห็นใจก็ว่ายามเมื่อพ่อเมียภรรยาสามีอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่เห็นกันเมื่อเจ็บเมื่อกาย ก็ไม่รู้เห็นกันตอนไหน เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญครอบครัวท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง แต่ว่าความความทุกข์เดี๋ยวก็เรียกว่ารวมทุกข์รวมสุขพ่อแม่พี่น้องรวมทุกข์รวมสุขยามสุขก็สุขด้วยกันยามทุกข์ก็ทุกข์ให้มาก ทุกข์ให้ได้กลั้นแต่ว่ายามพัดเป่าแบ่งปันมันก็ต้องช่วยเหลือก็มันต้องเครียดอย่าว่ายามเจ็บยามไข้นี่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่เห็นคนไกลจิตคนที่เราไว้เชื่อเนื้อเชื่อใจมันจะได้กำลังใจตรงไหน ตรงนี้ก็เป็นคำถามท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ก็สำคัญที่สุดแต่แรงลักพุทธศาสนาพุทธเจ้าบอกว่า ไม่ว่าสภาวะจะเปลี่ยนแปลงในร่างกายนี้พ่อแม่พี่น้องคนที่เห็นคนเพื่อนคือตัวเราเองต้องช่วยเหลือตัวเราเองก่อนพระพุทธเจ้าสอนในช่วยเหลือตัวเอง ไม่สอนในการช่วยเหลือความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ว่าถ้าเราป้าไม่รอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ไหวแล้วก็คนรอบข้างต้องมาที่สองพ่อแม่พี่น้อง คนรอบข้างก็คือถ้าว่าเป็นสามีภรรยาคนในครอบครัวอันเป็นสิ่งที่สำคัญ พ่อแม่โลกที่เขาเกิดพ่อแม่เกิดโลกมาวันนี้ลงเกียรติแรงยาบกิจพ่อแม่พี่น้องใจความว่าโกรธมันไม่เป็นภาษาใต้แล้วคำว่าเกิดโลกมาเป็นภาษาบ้านเรา ก็ถือว่าเกิดกี่คนก็แล้วแต่เพื่อจะได้ <coughs> เจ็บกายไม่บายได้ดูแลพ่อแม่พี่น้อง เราจะเห็นคุณค่าตรงนี้ในเมื่อมีใครแม่ใครสักคนนี่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าหลายๆคนอย่างดีนั่นคือยามเจ็บกายไม่บายยามเราตุกนัก จะรู้ว่าใครสงสารเรามั่ง ยามลมลุกคลุกคลานพ่อแม่พี่น้องชีวิตเราไม่ได้ปูโดยดอกกุหลาบ ชีวิตเราไม่ได้ตั้งอยู่บนกองเงินกองทอง ชีวิตเราไม่ได้ตั้งอยู่ความเปรียบพรม ชีวิตเราจะไม่ได้ตั้งอยู่ความอะไรๆสิ่งที่มันปนความลำบากนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยามตุกนัก อย่าเห็นใครว่าสงสารเอ็นดูเรามั่ง ไม่ว่าในเรื่องไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่าทุกตัวเดียวในเราจะรู้ตั้งเพ แต่ก็บันเราก็อยากว่ากล้วยใจทุกเรื่องนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยามที่เราตุกไม่รอยปั้นหน้าไปหาใครแต่ถ้าความคิดก็ล่วงเครียดก็บอกกันเต่าใจก็ว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องว่า ยามที่เราตุกนัก เรามีปัญหามากเรายังปัญหาที่ว่าไม่สามารถแก้กับตัวเองเดียวพ่อแม่พี่น้อง ให้เราลำลึกนึกถึงคนที่เราไว้ใจที่สุด ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้นึกกับมันก่อน ให้นึกถึงตรงนั้นก่อนว่าเราต้องไปหาคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย <coughs> ไม่จำกัดกาลเวลาเพราะว่าล่างเนื้อจอบล่างยาท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางทีคนนี้เขาใจดีกับเราแต่ไม่โต้กับคนนู้น บางทีคนนู้นก็ไม่พอใจเราแต่ก็โต้กับคนนี้ แต่ว่ายามที่เราถูกนักท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เรานึกถึงคนเด็ก เขาเข้าใจเรา เขาได้ปล่อยความรับความคิดเห็นของเรา หรือว่าเราได้ระบายท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่าเราได้ปรึกษา ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ สังคมไทยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเราเห็นว่าปฏิทิของการ ฆ่าตัวเอง มากมายกายกองปีละสองคนนาทีละสองคนสามคนก็แล้วแต่ แต่ว่าตรงนี้พ่อแม่พี่น้องยามตุกนักมาไม่ค่อยพันหน้าไปประนูกระเบิดพันหน้าไปประนี้กระเบิดพันหน้าไปประไหนกระเบิด แต่ก็เรียกว่าทางตันนั่นพ่อแม่พี่น้อง แต่จริงๆแล้วความคิดของมนุษย์เรานั้นประเสริฐเลิศต่างปัญญาแต่ว่าชาวสั้นเสริญนั่นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง ไม่ได้ผิดต่างทัน แต่เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าบอกในเรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องที่เราเป็นอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ดี กะล่วงเกียรติเลยตั้งว่าใครเนาะ แต่ป้อนป้อนป้อนปันแบ่งปัน หรือว่ารับรู้ ป้อนปันแบ่งปันรับรู้ตรงนี้พอเราได้ปลดปล่อยมันว่างท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันไม่ต้องรกอยู่ในใจ มันไม่ต้องนักอยู่ในอก ในเมื่อความทุกข์นี่บางสิ่งบางอย่างมันมาไม่ต่างอกจริงๆนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่เบียร์ไม่เอินไม่ตองสามารถที่หาได้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเราไม่เอินไม่ตองไม่เบียร์ไม่ปัดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราสามารถที่หาได้ แต่ยามที่เราทุกข์นักทุกข์ใจนี่พ่อแม่พี่น้องไม่โรยปรึกษาหรือกับใครก็แบกบัน บางสิ่งบางอย่างที่เราแบกอยู่ที่เรารับอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันแต่ว่าเราไม่กล้าบอกคนนี้เราไม่กล้าบอกคนนั้นเพราะเราไม่คนไว้วางใจ การล่วงเกียรติแนะนำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าพบสภาพที่ว่าตุกนัก ให้นึกถึงคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด ถึงแม้นไม่ใจเป็นเรื่องของเขาก็จริง แต่ว่ามนุษย์เรานั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายมันจะมีต่างอก แต่เมื่อแรงคนมันเราว่าทุกคนต้องมีควานมัน แต่ถ้าควานตรงนี้ก็ว่าควานช้างไม่ใช่ควานคนก็ยัง ยกตัวอย่างเวลาคนเมานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คนนี้เล่งไม่รู้ควังคนนู้นเล่งไม่ได้คนนั้นเล่งไม่ได้แต่ก็อยากว่ามันต้องไปหาควานมันมา ควานมันนี่คนที่เราใช้เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเว้ยความลึกซึ้ง แต่พอแรงเป็นภาษาไทยมันเป็นปออกรายการมันมันปนเปแต่ว่าคนบ้านเรามันกว้างเร็วเข้าใจ ว่าเราต้องหาคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใช้ได้ยามที่เราถูกนัก ยามที่เราท่านผู้กว้างทั้งหลายยามที่เราอยากจนอ่า จะเห็นก็ให้ท่านตรงนี้สำคัญในปัจจุบันนี้เราเห็นกันคนจนมากในท่านผู้ฟังทั้งหลายรวมทั้งโบเล่งกาตมากัน ความจนนี่ปรากฏพอเห็นแล้วปั้นไปถึงไหนพี่น้อง ไม่ใช่จนไม่ได้กินจนยังกินนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังแต่เบี้ยจ่ายไม่พอ จนเนี่ยกินข้าวสองเบอร์สามเบอร์เหมือนกันเลยพ่อแม่พี่น้อง กับทุนตัวไปคนที่ก็ยังมีมากมาย ก็กินเหมือนกินเหมือนกันแต่ปลานั้นชั้นร่องเบอร์เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า <coughs> สัตตาญาติโยมก็กินสามจนสามเบอร์เหมือนกัน แต่ว่ายามจนนั้นจะเห็นใครให้ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ถ้าเป็นคนล่วงเมื่อล่วงเครียดก็บอกว่าถามตัวเองเราจนเพราะเหตุไร ต้องมีเหตุมีปัจจัยพระเจ้าบอกแล้วต้องทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ย่อมจะมีเหตุมีปัจจัย แต่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟัง ความจนก็เหมือนกันเราจนและเราขี้คร้านไม่เราจนและเราขยันไม่เราจนและเราไม่ทำไรมั่งเราจนมีหลายปัจจัยอย่างลุยชาติท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอยังลุยชาติพอเราเห็นความจนตรงนี้มันเกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดออกพ่อแม่พี่น้อง ให้มันเหลือความจนน้อยลงที่สุด ถ้าเราความจนเราขี้คลาน ตัดคำว่าขี้คลานเราก็มาบวกกับความขยันเพิ่มขึ้น จนแล้วไม่อ่านตั้มจนแล้วก็นอนจนนั่งจนยืนจนในท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ถ้าล่วงเครียดเหลือให้เหลือเดินจน นั่งจนยืนจนนอนจนตรงนั้นจนแบบ ผู้มีอำนาจท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้มีอำนาจตรงนี้ก็คืออำนาจในการนอน ในการนั่งในการยืน แต่ถ้าจนแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายให้จนในอย่าเดิน ถ้าเอติเดินใจละท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้แต่เราจนไม่ไรก็จริงแม้นไปจุบรายไม้สักพื้นหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ถ้าเราเดินนั้น บางทีเพื่อพบในสิ่งดีไม่พบไรก็แล้วแต่สายตาเราได้มอง สติปัญญาเราได้เกิดท่านผู้ฟังทั้งหลายเดินจนดีว่านั่งจน พอในในก็คำว่าจนมันใกล้ๆกับเบื่อต่างเพศนี่พ่อแม่พี่น้องยามจน บนตรวจมันบนมา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยามจนบนตรวจเหมือนบนมาไม่มีใครช่วยเราให้พ่อแม่พี่น้องนึกจริงๆไม่ก็ไม่รู้ แต่ว่ายามเรามั่งมีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างบุ่มอิ่มเมปีมันหมด โลกใบนี้ก็เลยบอกว่า มันไล่มีตีแต่คนเล่คนมองท่านผู้ฟังทั้งหลาย โลกใบนี้มันไล่มีตีแต่ก้องคนมองยามเราจนเราโลกเราเล่โลกใบนี้มันโดดร้าย ยามเราสุขสบายร่ำรวยโลกใบนี้มันสดสวยเส้นสวยดีเส้นสวยงาม ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดขึ้นปันนี้ปั๊บนี่ความจนไม่มีใครที่พึงปรารถนา แต่ว่ามันมีจนไล่รูปแบบท่านผู้ฟังทั้งหลายยามเบิกบานเราจะเห็นไกลยินดี กว่าลังก้นมันบันนี้และท่านผู้ฟังทั้งหลายเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสได้ยินเสียงนกเสียงกา ได้ยินเสียงไรก็ยินดีปรีดาอ่าตรงนี้ลงเกียรติแรงไม่มากความบิเบิบนี่เพราะว่ามันเกิดความสุขท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความสุขแรงผันเผือก็มันมีใบอกใบใจตลอดเวลาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต้องแรงความทุกข์อายามทุกข์ใจตรงนี้เอ็นไกลเนี่ยที่ว่าก้าวใจเรา ความทุกข์ใจว่าช่วยแก้ปัญหาแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกทุกสิ่งทุกอย่างในเกิดโลกใบนี้ อนิจจังทุกขังอนัตตา โลกนี้ไม่เที่ยงไม่แต่ไม่แน่ไม่นอน นี่คือหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าความเที่ยงแท้แน่นอนในโลกใบนี้ทุกจิตทุกใจนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็ยกจิตยกใจนี่ตั้งแล้วมาแก้ไขเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายแก้ไขเพื่อ ไอโรสิ่งนั้นที่มันเกิดทุกข์ ไอโรสิ่งนั้นว่ามันเกิดทุกข์หรือนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเป็นเดเป็นจิ้นจ้าเจ้ากินกามมาเอินหน้าตองไม่พอกับใจใช้ ที่เราพบทุกวัน ถ้าเราโรในการทุกข์ตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราสามารถแก้ปัญหาได้ดวงเกียรติเจือปนันท่านผู้ฟังทั้งหลาย การใช้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยเชื่อหลวงเกียรติ พ่อแม่พี่น้อง อย่าคิดให้มากชีวิตอย่าคิดให้มาก เบิกเทวาคิดไม่มากเว้นวักไว้นิดนึงใส่ท่านผู้ฟังทั้งหลายคิดสิ่งที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกตาล้านเธอโลกไก่ก็แล้วแต่อย่าคิดให้มาก คิดสิ่งที่เราทำได้ พอคิดสิ่งที่เราทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราทำสำเร็จมันเกิดความบายอกบายใจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อกาแม่ค่ายจะเป็นไก่ก็แล้วยึดอาชีพได้ไม่ได้เป็นคนที่ว่าซีเรียส แต่ว่าในยามในสังคมปัจจุบันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ว่าคิดให้มาก คิดให้มากคิดให้กลั้นคิดให้กองลุยคิดให้เต้าตั้มคิดให้ลุยชาติให้เกินตัว สิ่งไรที่เราได้มาแหละท่านผู้ฟังในยุคปัจจุบันนี้ทางการแพทย์ตรวจพบว่าคนมีความอะไรพ่อแม่พี่น้องซึมเศร้า เครียด บ้าชีวิตตัวเองไม่พบ ลุยชาติพ่อแม่พี่น้องพ้นพวงก้องการเป็นโรค สมัยก่อนคนเฒ่าเฒ่าแก่แก่รุ่นปู่ย่าตายายความเครียดไม่จะเป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคซึมเศร้าจะก็ได้ยินแต่มาปัจจุบันนี้ลุยชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายพอคนคิดมากเป็นทุกข์ทุกข์ใจ แต่หลวงเขียดก็ไม่ใช่ว่าเล่งไอ้ร้อยปากใช้ชีวิตจริงๆแต่จุกปัจจุบันแต่ผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ต้องไปคิดมาก คิดสิ่งที่เราทำได้ ปัญญามันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่เราทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเชื่อหลวงเขียดเพราะสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าว่าเลิศตั้งปัญญา ผู้มีปัญญายอมจะแก้ปัญหาทุกข์ใจได้ แต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องทุกข์ใจเราทำไปคิดมากก็สิ่งที่เราตอบสนองเป็นรางวัลลันลำกาแก่ชีวิตก็คือความเกลียดความซึมเศร้า แต่ว่าโรคโรคในประเทศไทยเกิดขึ้นมากในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าไซแต่ว่าทุกคนทุกท่านก็เล่งว่าปัจจุบันนี้ไม่เอาธรรมะไปใช้ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายพระเจ้าสอนในสิ่งที่ทำได้ ไม่ว่าพี่น้องต่างศาสนาไหนก็แล้วแต่ถ้าฟังหลวงเกียรติแล้วก็ชื่นชมดีใจทั้งเพท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะหลวงเกียรติบอกว่าความทุกข์ใจนั้นมันกินสิ่งเกิดขึ้นจากเราคิดมากอยากได้อยากเป็นอยากเล่นอยากรู้อยากทุกสิ่ง ถ้ามันเกิดความอยากแล้ว มันก็ทำไปปังวินาศสันติหมดเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าความอยากมันไม่มีตัวตนและมันไม่มีข้อจำกัดบ่แม่พี่น้อง ยกตัวอย่างไงไว้เราขี่รถเครื่องนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย กันข้างหน้าเราก็เป็นรถยนต์ยี่ห้อที่สวยงามเราก็เกิดความอยากตั้งเป็นที่เขาเกลียดกิเลส สักวันหนึ่ง ฉันต้องทำไม่ได้กูต้องทำไม่ได้เราต้องทำไม่ได้แต่แต่ถ้าประนามใจอยากตัวเองเป็นพลือ นั่นคือความควัน แต่ว่าเพราะว่าเรายัง มีกำลังยัง ทรัพย์ เราก็ไปคว้ามันทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราลืมคำว่าทุกข์ใจ เราเสพความสุขแต่ว่าเราคิดตรงนั้นและเราทำตามความฝันที่เราตั้งไว้ แต่เราลืมเล่ว่ากำลังความสามารถที่เราอยู่อันท่านผู้ฟังทั้งหลายมันหล่นตัวเราไม่ ก็เราได้เจอรถยนต์เราได้เจอสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ถ้าป้ารถไม่พรื้อเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเป็นคนเก่งใจปัญญาดี แต่วันไหนที่เราป้าไม่รอดเราเล่นปลองปลังปลองปลังตรงนั้นเลยแต่คำว่ายามตุกใจจะมีใครหน้าพ่อแม่พี่น้อง ให้มาก้าวใจเราช่วยแก้ปัญหา มันน่าอยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัจจุบันนี้เราก็ได้รู้จักกับมาลมละลาย เพราะไรเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะเราบริโภคสิ่งที่มันเกินความจำเป็นของเรา มันเกินกาประมาณของเราที่เราเป็นอยู่ในยุคปัจจุบันท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายได้เราได้เท่านี้แต่เรารายจ่ายเราไปจ่ายเท่านู้น ได้มากำมัด จ่ายเป็นกอบเป็นคำมันก็ไม่พอแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่หลวงเกียรติเล่งว่าไม่ต้องคิดไรแต่เราคิดแล้วเราทำได้มันเกิดความภาคภูมิใจ ต่อเราคิดทำได้คนเรามันจะขึ้นไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นของชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็แต่ว่าเรา ตามหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาก็บอกว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาท พอเราอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทท่านผู้ฟังทั้งหลายชีวิตมันผิดพลาดหน่อย เพราะมีเรามีสัจธรรมอยู่ในจิตในใจท่านผู้ฟังทั้งหลายเพียงแต่ความคิดเราก็ไม่พลาด เพราะว่าความคิดเราไม่พลาดตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะยืนกับลำแข้งลำขาของเราได้ พอเรายืนลำแข้งลำขาของตัวเองได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความทุกข์ที่อยู่ในใจลึกๆเตือนๆก็แล้วแต่มันจะหลุดไปโดยอัตโนมัติ พอเราคิดแล้วเราทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายโยแบบบายๆนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเกิดมาโลกใบนี้อันสวยงามแล้ว เรามีพระพุทธศาสนาที่เบ่งบานแล้ว แล้วเราอมทุกข์อยู่ใจและท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเกิดทุกข์อยู่ใจพระพุทธศาสนาในสอนเรื่องใจ ให้ปลดทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์อยู่ในใจเราก็บายใจตั้งวันตั้งปีตั้งเดือนตั้งตลอดชีวิต แต่ก็ว่าคนนั้นจ้าเน้นตบเตินตีใดไม่อ่อนเว้นอมความทุกข์ พอชีวิตคิดง่ายๆโยไปได้วันๆนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราสร้างความที่เป็นจริงได้ในเมื่อเราคิดไปทำไป ไม่ใช่ว่าคิดมากจนเป็นโรคซึมเศร้ากล้วยใจคนนั้นกองใจคนนี้กล้วยใจนู่นนี่นั่นมันเป็นกิเลสท่านผู้ฟังทั้งหลาย เป็นกิเลสเป็นความกล้วยใจกองใจเป็นห่วงเป็นใยคนนั้นก็ไม่ตึงลิงตึงควัง พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมันกุลาชีวิตกันโลกใบนี้มันจะบดเบี้ยวกลมกลิกหรือว่าเป็นโรคลักษณะปันพลือก็แล้วแต่ มันโยที่ในใจเรา แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่เขาเก่งกันมาก่อนฟ้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ยังยอมรับในสิ่งความคิดเลยว่า มันแล้วแต่มุมมอง ของโลกใบนี้จะให้สวยงามสดใสร่าเริงแจ่มใสตรงนี้ก็มันอยู่ที่มุมมองอยู่ที่ทฤษฎี เพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้วเบ่งบานสวยงามแล้วนี่โดยเฉพาะประเทศบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโยเมืองไทยใจก้องไทยกินก้องไทย เราโยกับพุทธศาสนาอ่าที่เรามีความเบ่งบานมีหลักธรรมคำสอนนำมาสอนโลกสอนล้านบอกเล่นล้น ตามภาษาตามกำลังที่เรายัง อ่าพอเดือนสิงหาก้าวมาถึงแล้วเป็นเดือนมหามงคลแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใครนอกกันลงเกียรแรงตุ่มมาตรงนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องบอกไว้เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้ใช้ แต่ว่า วันที่เดือนสิงหาท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นปีมหามงคลเป็นเดือนมหามงคล ของสมเด็จพระพันปีหลวงบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าวันที่สิบสองสิงหา วัดนาโตมิงวัดสัตตธรรมพ่อแม่พี่น้องที่อาตมาจำพรรษาโย ก็เชิญเชิญชวนพุทธศาสนิกชน หรือว่าพี่น้องอุบาสกอุบาสิกาที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย ตักบาตรที่วัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องมาเช้าเพื่อจะได้ทำบุญให้กับ พระราชินีปันปีหลวงในรัชกาลที่เก้าพ่อแม่พี่น้อง ก็จะตักทุกปีพ่อแม่พี่น้องตักบาตรพระจะรับบาตร ตามประเพณีท้องถิ่นประเพณีนิยมที่เราทำกันมาพี่น้องชาวนาโตมิงและไกลเคียงท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ฝากผ่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยถ้าไม่รู้ใครไปตักบาตรตรงไหน อ่าเราสึกก็จะตักกันหลายๆเองนะพ่อแม่พี่น้อง แต่วัดนาโตมิงเราจัดอยู่หลายปีแล้ว พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วตานไม่โรยไปไหนวันนี้ทำบุญในแม่ทักที่แม่เองชาติพ่อแม่เป็นปีล่วง ก็เชิญไปวัดนาโตมิงท่านผู้ฟังทางไล่ก็เริ่มประมาณ ที่ออกเรื่อๆที่เจ็ดประมาณนั้นแหละพ่อพี่น้องตักบาตรนี่รับบาตรรับบิณฑบาตก็ไม่เกินที่เจ็ดพ่อแม่พี่น้องถ้าที่แปดรู้สึกมันเตียงแล้ว ก็ถือว่าไปรวมพิธีกรรมกันได้ทุกๆปีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก้องว่านอาหารเองตามกำลังที่โยมมีนี่พ่อพี่น้อง วัดนาโตมิงไม่จะไรมากไม้เบียร์สักบาทก็ไปได้ อย่างก้าวสักถ้วยแกงสักถ้วยก็เราทำบุญกันตามอัตภาพต่อเช้าวันอาทิตย์ก็เป็นวันปลาข้าวปลามาข้าวซ่ามาส่งปลาเลวท่านผู้ฟังทั้งหลาย แรมแปดกำแรมสิบห้ากำสิบสี่กำก็แล้วแต่เลย ไปนองรวมกัน ได้เห็นปลาพอล่วงที่จำพรรษาอยู่กลางวัดกลางบ้านเราก็มีความภาคภูมิใจพอมีพี่น้อง ออกพรรษาเรามีเทศกาลทอดกฐินกันตามอัตภาพ อ่าก่อนนี้ก็ออกพรรษามันเราก็ชาติเดือนทิพย์หรือว่าทำบุญเดือนทิพย์กันตามลำดับนี่พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นหน้าที่ของชาวพุทธท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราต้องช่วยกัน แต่เน้นย้ำบอกไปถึงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเป็นกระบอกเสียงว่าตักบาตรวัดนาโตมิงวันที่สิบสองวันแม่ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายช่วยบอกต่อไปสักนิดว่าไม่โรยไปไหนทำบุญแล้ว ปรากฏสึกว่าถ้าลงเกียรติจำไม่ผิดวันที่สิบสองที่งานนี่ตรงวันจันทร์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็รู้สึกว่ามันเป็น <coughs> ท่านสักนิดนึง ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์หน้าพ่อแม่พี่น้องเป็นวันจันทร์หน้าไม่ใช่วันจันทร์ต่อเจ้าต่อรือ ก็รวมด้วยช่วยกันพ่อแม่พี่น้องของว่านอ่านเองก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาท่านผู้ฟังทั้งหลายวัดนาโตมิงนี่ทำบุญได้บุญท่านผู้ฟังทั้งหลายทำบุญแล้วบายอกบายใจ ตามกำลัง ไม่เอินไม่ตองตามมาไปวัดได้ไม่ก็ไปได้พ่อแม่พี่น้อง จริงแต่เรายังอยู่ที่เรือนที่บ้านบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีราคามากมายไกลกอง โดยจะตับ <coughs> โดยกระโปใช้บาตักบาตท่านผู้ฟังทั้งหลายอะไรก็ได้ แต่ว่ามันไม่หนักหน้าซากันแต่มันไม่ลำบากใจ การลองเกียดเล่งว่ายามตุกใจเนี่ยวันนี้พ่อพี่น้องใครช่วยแก้ปัญหาก็อย่างหน่อยๆวัดว่ารามเนี่ยพ่อพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายยามตุกใจ ก็ถือว่านึกถึงวัดถึงว่ายามตุกใจนึกถึงคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ยามตุกใจนึกถึง ที่เราเคยทำบุญกับพระสงฆ์องค์สามเณรพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้ใบใจบอกการทำบุญให้ทานในท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าเราจะนึกตอนไหน ป่าใดก็แล้วแต่สิ่งที่เราทำนั้นเกิดความบายอกบายใจอิ่มอกอิ่มใจทั้งเพเลยใครน้อที่ว่าช่วยเราได้ ก็เราต้องช่วยตัวเองก่อนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมันลงเกียรติย้ำอีกนึงว่าชีวิตไม่ต้องคิดให้มาก คิดแล้วสิ่งที่เราทำได้คิดแล้วมันเกิดความบายใจ ไปถึงฝันยามฝันวันนี้วันไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปถึงเราตั้งความฝันไว้ไม่สูงเกิน มาชีวิตก็เดินอย่างซาปาเผยท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ถ้าว่าเราตั้งชีวิตว่ามันสูงเกินอนาคตต้องนู้นนี่นั่นเราเกิดความเครียดซึมเศร้า ชีวิตเราไม่ยาวมากแล้วก็ไม่สั้นแรงท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ยาวมากแต่ไม่สั้นแรงอ่าก็ถือว่าเราใช้ชีวิตแบบกลางๆมัชฌิมาปฏิปทาต่างไส้กลางชีวิตที่เราเดินก็เหมือนกันทำให้มีคุณค่าทุกวันท่านผู้ฟังทั้งหลาย อ่าเมื่อลงเกียรติก็ว่าลงเกียรติไม่ก่อยตุกกันเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังโดยส่วนตัวแล้วไม่ก่อยตุกอ่าเพราะว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องทุกสิ่งอย่างคิดตั้งไว้แล้วเราเดินหน้าไปเลยแต่ละอย่างเราก้าวไปแต่ละอย่างอย่างไปแต่ละที่ ไม่ต้องแค่ในในสังคมพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่เราทำคุณงามความดีไม่ต้องแค่ใคร บางสิ่งบางอย่างมันจะไม่บายใจคนรอบข้างที่เห็น มันอาจจะอาจจะนักอกรกใจสำหรับคนที่เขาพบ แต่มันบายใจสำหรับเราทำถูกต้องแล้วดีแล้วจ่ายผลประโยชน์ได้ให้กับสังคม นะมีความสุขได้ถือว่าเราได้แก้ปัญหาทุกสิ่งในทุกอย่างท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่มีชีวิตไหนแต่ไม่เคยพลาดพลั้งเลย ไม่มีจิตไหนแต่ว่ามันราบรื่นเสมอไป ชีวิตกำมาลมลุกคลุกคลานมันเป็นสิ่งที่โกกัน ทุกสุขแม่นยังรวมกันเลย ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะตอบสนองได้ไม่ได้มันก็เรื่องนึงการใช้ชีวิตนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องอยู่บนฐานของความไม่ประมาท คนนั้นเราจะช่วยเราได้ให้เรามีใจเต็มให้เรามีกำลังใจให้เรามีความภาคภูมิใจพ่อแม่พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเลยเวลาหมดเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญหากคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการมียศถาบรรดาศักดิ์ในขณะหน้าเตเตมั่งกังมั่นคงมีเงินมีทองเลือจ่ายเลือกินเลือเก็บพ่อแม่พี่น้อง ให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บตั้งมาตั้งเพครับล่วงเครียดวัดนาโตมิ่งก็ขอเจริญพร